คอยได้ก้อยแจ่วเนาะกินรสแซ่
มาเด้อ
สบายดีพี่น้อง
บอยู่เนาะ
มาเด้อพี่น้อง
นี่เด้แม่ใส่เลยมาหันเสียมาให้แท็กบ่
ขอบคุณแล้วขอบคุณอีกพี่น้อง
เออแท็กบ่ได้กินข้าวแท็กสิถือเอาลูก
เฮาอิ่มแล้ว
บ่
จัดไก่แล้วก็ยังมาจัด
ของแม่ใส่แล้วนี่
นี่
คุณพี่บ่ให้บ่ยอมให้น้องนุ่งหิวนะคุณพี่
แม่ใจแม่
เห็นน้องนุ่งกินอิ่ม
นี่แม่ใส่แล้วนี่แท็กบ่ใส่ลูกแท็กบ่ใส่เอาไปไว้
กินอิ่มนอนอุ่นเลยคุณพี่ก็มีความสุขแหละ
แม่ใจ
มาพี่น้องมา
ขอบคุณ FC
มันว่า
ว้าย
ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจ
จะแม่น หากะย่องเมื่อกี้นี่
ดีไม่แห้งให้ร่ำให้รวยคือกับ น้ำใจเนาะ ใจดีลีลอ
นั่นไอ้ผุดยังหมักซ้ำล่าน้ำเฮา
ไอโฟนคุณพี่นี่แม่ดำ ไอโฟนคุณพี่นี่แม่ดำ
ที่จริงแถมบ่
โอ้ยสามเถื่ออะไรตื่นมานี่
สามเถื่อพี่น้อง
ตั้งแต่6 โมงพู
แต่6 โมงพุ่นให้พ่นเจ๊นะ
คุณพี่คือสินั่งยิ้มยุ่มยุ่มอยู่ได้
แท็ก
มีกินกับมีวุ่นวายคุณป้าเอ้ย
เฮ้ย แท็กแท้แท้
เพื่อสิได้กิน
มันผี
บอกว่าแต่จะพี่คุณพ่อผมว่าผมนี่
เจ้าไปเอาอยู่
อะไร ว่า ใครจะโทรมาคอย
ข่อยนี่แล้วโทรให้ออกมาถอนเขาสิกินข้าวนะ
บ่ คอยเดี๋ยวเพราะว่าปะ
เอาดู เอา
คอยเองเล่ง เสียงแต่งแต่งแต่ง
โอ้ปะป้า พี่น้อง จะปวดกบ
สบายดีพี่น้อง
โอ้ สิตัดอันสิบล็อกเบอร์พ่อบ้านทิมแล้วพ่อบ้านโทรหาดู
แต่วันนี้เขาเย็นเลยนี่นะแม่ เอาบ่เดี๋ยวให้
กินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้อง
ล่าสุด ขอว่าวนะครับ ขาตะกำเกิดขึ้น
เขาจนเมื่อยว่า
เขาจับได้หรอแม่นบ่
เขาจนเมื่อยว่าค่ะ
ได้ยินตลาดน้อยว่าเขาจับได้หรอ
มันสิไปใช้บวิดดอกมันคุกข้างนะเฮ้ย
มันเนี่ยมันจะพุ่งมาแล้วนะ
แทงได้เขาบอกนะเฮ้ย
แทง
แทง
มันแพงนะมี
หุ้ยกูหลดขืนสภาพ
นี่เฮ้ย
แทงเมียตาย
กูสงสารเด้
ล่าสุดพี่น้องมันบอกให้อยากให้กิน
เออ
สงสารเมียเด้
ปาดเบิดแล้วขาแผลปาด
บ่แทงแล้วน้ำตาเลยสิปาดเอาอะ
ปาดไป มันบริเหาะบ่แทงมันตะวิดนะจ๊ะเขาจะบริยินแทนนั่นน่ะ
ห้องบาเดียวกว้าง นะครับ
แม่หญ้าได้แต่บริยินบ่
จะลบนะฮะเลย มันเอามือมันมาเท้าเลยครับ ประตู มันหลอกก่อนเหตุเลย
ไปเลย
เออ
สงสารเนาะสู
หมอว่านี่แหละ คือว่า วันนี้แหละมาเกิดตอนนั้น
ไป
เอาตัวเถาเลย
ลูกเรา
เขา
เขาจะเก่งเขาพูดเราอ่ะ
เพิ่นว่า คาลายมันสิบ่คัก
โดย
ใจขี้หูซามานสัตว์ยังบ่ปาน
นี่
เอาไว้ให้เขาลูกของเขา
ว่าลูกเจ้าอยู่ไม่รู้ว่าพังแบบ
บ่ถึงก็เล่านี่บ่
อย่าปาก
เอาเลยแล้ว
จะไม่
เขาไปแล้วพอดี10 โมงกว่า ไปออกช่วงฮอดตีนึง
ไปออกมาบ่ได้มัน
เอาลูกอ่ะ
ที่ได้แล้วมันนอนอยู่ในเหรอ
คือมันบอกมาแต่ในเฮือน
ออกมาแล้วมันอยู่ในหน้าประตูเพื่อจะกล้าเขามีอีกคนหนึ่ง
หวาย
อื
อืม
ม
เจิงบ่เจ้า
เอาไปมันแข็งเห็นเลยเนาะ
เอาไป
มันเป็นบ้านเฮาแล้ว
เฮ้ย
พัดอันหมู่บ้านนี่พัดหมู่บ้านพันไหลคนขี้หลักงัวบ่
มุนไปปุ้ย
อืม
เออ
นอกซื้อแล้ว
จะไปไหลหัวใจมัน หวายวาย
นั่นดูนะจาน
โค้งเบิดแล้ว
โอ้ ย่างนะ
อืม
บ่แล้วได้ที่รถได้
ที่รถเลย
โอ้
น้ำมันกูจะเบิด
ว่าคันแม่นมันอยู่บ้านเฮาน่ะมุนไปปุ้ย
มันยิงมันถิ่มเนาะ
คนนะ เขาสิยิงเขาบ่มีปืนบ่บัดน่ะบ่
มันบ่ทันเขามันบ่ทัน
พระเจ้าบ่เฮ็ด
ทั้งสมปีแต่ว่าทีนะ
อืม
เนี่ย
เพื่อตำรวจมาเอาจะมันเละก่อน
อืม
เฮ้ยมันแค่นั้นเนาะถ้าคือวะมันบ่าวเว้น มันแค่นั้นยิ่งมันตายกับเมียมันแล้วก็จบ
เออ
จัดจองจบเลย
เฮ็ด
เนี่ย
ว่าคันแนวนี้ยังมันไปฆ่าคนอีกหั้นนะเนาะ
หมอเขาก็บอกออกแล้วบัด
พระเจ้าก็ฆ่ามันแล้ว
มันไปเหรอ
บอกออกมาเลยเด้อ
เขาก็ผู้แลเอาปีอยู่ได้
เรื่องของเรื่องนะเคยเข้าคุกมาแล้วเทื่อนึง
สิออกมายัง
เคยเข้าคุกมาแล้วเทื่อนึงอันคนที่ขาเมียนะ
บอกลาวบอกว่าร้ายดอกพี่น้อง
บ่หลายอะ
เรื่องของโจรอยู่ แต่ว่าบ่อยากให้ไผพ้อดอกบ่อยากให้เห็น
แม่นบอกสติเตือนใจบอกไว้หั้นนะแบบระวังกัน เห็นคนแปลกหน้าก็ได้
โอ้ยตายแล้วมันยังมาปาดมันจนเลย
แต่อีต้นยังว่า
มันปาด
ทรมาน
ลูกก็ยังน้อยๆ
ถ้าแล้วมันบ่แทงลูกอีก
กูยันลูกบ่ได้นอนนำ
12 แผล
ลูกมันจักยังนะ
โอ้ คนที่ทอน
ห่าก็2 ปีป้ายค่ะว่ะ
เลือดน่ะเต็มเบิดห้อง
ลูกมันก็จะนอนแล้วแม่เลยทอนทางมันบอกขาลูก อย่ามันรับอย่ามันบูมือจับลูกมันก็ได้
อืม
ขาแล้วมันออกไปเซยจักชั่วโมงวะมันเข้ามาใหม่คือคันแม่น มันไปเลยแล้วก็แล้ว
มันอันนั้นพี่มันนั่นกุ้ม
จัดแห้งไปบ่ได้
มันคุกเมียมันคุกไว้
บ่จะทางไป ที่ใจมันแห้งคุก
เขาดังอยู่ก็
เป็นสภาพไปเลยพี่น้องเอ้ยแบบหดหู่สยองอะนะเฮ้ย
ได้ดอก
สะเทือนแบบขวัญพี่น้องเอ้ย
เขต เฮาเนี่ยเขาก็ได้ยินอยู่ได้
เออ
ตะกี้ได้ยินแต่เขตอื่น
ได้ยินแต่เนาะ
ยินแต่ทางอื่น
เห็นแต่ในข่าวเห็นแต่ได้ยินแต่ทางอื่น
ทางอื่นก็
พูด
ทางขากันทางผูกคอตายเนาะ ทางเฮาผัดใกล้ๆใกล้ๆหนึ่งนะ
ละ
บ่ได้ว่าจะใกล้แล้วประกันภัยบ้านเฮา
น่ะ
เอาประกันภัยอีก
อ้าว
เอ้าเรามาเข้าเจ้เฮ้ย
น่ะ
โอ้ยเราเข้า
เขาคือบ่ประกาศอ่ะ
12 คนบ่ประกาศได้ลมบางอื้อ
เอาโตประกันภัยนะโซยจวนมึงเจิงมึงมาเข้าใหม่
กูเบาอยู่ว่าประกันภัย
แสนนึง
เฮ็ดได้แล้วมันแนวมันหลีกบ่ได้ไอ้ของมันน่ะ
โอ้ยตายอยู่บ้านนาโบพี่น้อง เรามาขับประกันภัยอยู่บ้านเฮานำ
คนกับบ้านเฮาแล้วจะเป็น
บางคนบรรณโม
คนกับคนนาโมงนี่แหละแต่ออกไปอยู่หน้าบ่อพี่น้องไปเขาอยู่หน้าบ่อ
คนบ้านน้ำโมงเลย
ทำไปอยู่น้ำไม้น้ำหน้า
แต่ว่า เขาคือลาวมันขาย
ไปอยู่น้ำไห้น้ำหน้าคือหมู่เฮานี่แหละ
เราเข่าเบิดกูคนน้อยๆแน่ๆแล้วเข่าเบิดลูกแล้วว่าจะ30 ปี
10 กว่าคนพวก
12อ่ะ
เออ
พอสิฮับแต่ห้องมันแต่งงานเลยเนาะลำน่ะพอเรียบร้อยอ่ะ กันมันไปเอาบ่ขอบ่แต่งมันสิไปฮับ
บัดพี่น้องพอไก่ทองนี่ได้เฮ้ยเมียมันน่ะ อืม
เอาเมียบักทุก
เออ เอื้อย
เนี่ย
เอื้อยเมียตาอันนั้น
ครับเดี๋ยว
ตะคำกับพี่น้องเขาพอไก่นะ
คำจะมาหึง คำกับปาก
ข้องเลย ตามตัว
โอ้ยคำสีสุกนี่นะ
คำจอย
ท่านลูกน้องคงเนี่ย
อันแบบอันนี้เนี่ยคล้ายเครื่องนี่นะ
จะจอยแล้วเออ
อื
น้องเอาว่าหันนะ
ม
อามูนเหรอ
จำในจองจำใน
สร้างเป็น บ่เคยเห็นเลย
เฮ้ย
โอ้ยเพชรลูกเพชรอะเพชรแล้วเพชรแล้ว
จะ
อันเมื่อวานนี่พอโจรหลักงูอ่ะ
เอาหัวกระเทียมมาจำแจว
โหเรือ
ก่อนหน้านั้นผลักมูวะมาหลักงัวต่อ
เขาโทรขึ้นมาเขตเมืองสงขลาบอกว่า อยู่แค่มันอาจารย์
อืม
งัวสามตัวเขาขึ้นรถแล้ว
เมื่อวานนี่ก็ได้ เมื่อวานมีโจรอีกกลุ่มหนึ่ง
โจรหลักกลุ่ม
เขาไล่กันหลดเลย
งัวดำสองตัวแล้วงัวพันตัวนึง
จะว่าหมู่เฮาน่ะอยู่ยากได้คุมื้อนี่นะ
จะบอกคุณพี่ซื้อหัวหันอยู่แล้วคุณพี่
ว่าคือเรื่อง
สิขาย
ขายไส้หนีพี่คุณพี่เอ๋ย
เจ้านี่ของโม่บ่
ไส้
เจ้าตัว
สิขายไส้หนีนี่พี่เนาะ
เจ้าตัวสิขายงัวเถิกเพราะว่าว่านนี่ไปติดผู้สาวพอไก่ทองปลาไหลอยู่แคมบ้านอีคำผู้
บ่ได้ว่าแต่หมู่บ้านเขาจะเมื่อแล้วไป
ไป
เออ
ไหนเอาน่ะ
เอาบ่7,000
ปลาไหลเอาอยู่แคมบ้านนั่น
แต่พัน
โอ้
บักโตโน่บักโน่บักฮัมบักโน่ผู้
รู้จักเขามาเบิ่ง
แคมบ้านตะคุณผู้
ต้องทำมือแล้วไป
เนี่ยเอื้อยใจดีนี่แหล้วนี่ มันจะบ่ได้ไปหาเนาะเอื้อย เอางัวเจ็ดส่วนโลด
ล่ะ ล่าสุดเว้าไปเว้ามาล่ามได้กินซีนแล้วล่ามไปหอดคนตายล่ามมาขายงัวบัดนี้ท่านผู้ชม <laughs> ขายงัวใส่หนีจ้ะ เอาตลาดมา
ตลาดต่อตับตับตับนั่นมาลงนี่เบิดมันบ่ได้ลงดาดลงกอยซ้ำ
จองบักถั่วไล่จองซื้อตามเลย
ก็เอาไว้นำเอาไว้ใส่
มักตัวไล่
มาเขากินข้าวเด้อ
อ้ายน่ะมาซื้อก็บ่ซื้อมันก็ซื้อน้ำเขาแหละ
ใส่ตอนเดียวนึงนะ
ไผมาขายน่ะ
บ้านโนนชมพู แล้วมาขายวันหนึ่ง
ยังไง
ตัวลายเด้อแล้ว
เอา ใส่ข้าวนำกับปุ่น กินข้าวเด้อ
ตายหาแล้วกินข้าวอิ่มก่อน
เอาอายุเดียวนี่นะ
เอาไปให้แม่แดกคนแล้วไปเบิ่งเนาะเฮากินข้าวอยู่
มีถั่วงอกอยู่บ่
มีถุงเนาะ
นี่คือตัวคอยว่านะ
ฮัลโหล
ตัวต่ำแบบตัวได้
เอาเพี้ยนะลงนี้
กำลังกินข้าวกินหยัง
แล้วก็งัว
เอาพี่
เอออ่ะถือ
ยังบ่ว่างยังกินข้าวอยู่
กินข้าวก่อน เขาก็เมื่อเสียนั่น เขาก็เมื่อเสียเขา
เสียงดาว
เอาเด้อ
อ้าวตั้งก็ได้แล้วออกนะ
ไปเนาะ ลุงมุม
ไอ้มุม
มาเด้อ
เขา
ไอ้มุมมาเด้อไอ้มุม
ไปเร็วไปเร็ว
เขาก็จองหนึ่ง
บทสองแล้ว
มาเด้อมาเด้อ
หามลงไปหาหลาดนะเนาะ
มามา
ไปรอดบางครั้งอยากได้ยังกับนั่น
มาล้างเข่านี่เลย
เอามาเว
มาเบอร์สองแล้ว ล้างมืออยู่คนแล้ว
มาเด้อมาเด้อบุญบานน้ำมงได้มันกินเราได้
เออเขาหูเนาะ
เขาจะมา
ไปเถอะ มาเถอะ
มาลุงมุม กินข้าวนะแม่
มานะแม่
บอกไปเลยจังว่าลุงนุ่ม บ้าก็ว่าบ้าเหรอ
เอาแนวมาแก้นะ เอาหน้ามากินนะ เห็นป่ะเอาหน้ามากินนะพี่บอก เอาหน้ามากินนะจ้าเหรอ
นี่อยู่เพื่อน
เห็นไหมเขาก็ลงนี่ไหน
มึงเอามาแนวนี้กินนะบ่
เออ มา
ตัดไม้บ่ไปตัดไม้
นั่งลงได้ มามามา
เด้อนะ
ตัดไม้แล้วดำบอกว่าบุญมานี่ได้แต่ห้อยไปนะแม่
ล่างบ่มือนะ
ตัดใหม่นะจ๊ะ
บอกว่านั้น
ล่างบ่
ตัดใหม่นะจ๊ะ
เด้อนะ
ตัดพื้นเขา
มากิน ขึ้นมาว่า
ตัดพื้นอะไรนะ
มาเลย ขึ้นมานี่นะ
ไปนะแม่
ไปไหน
เขาเอาจะกินอยู่นั่นต้องเต็มจนผ้าลุง
สีเต็มจนผ่านอยู่
ถ่ายต่อถ่ายต่อมาพี่น้องมา
มากันเริ่มตามมึง
เสือ อะไร เสือเสือเสือ
เออ
อยู่โรงเรียนเขางัดพื้นเรือน
อีพวกอีตัวแล้วขี่ไป
ได้ทั้งคำได้ทั้งเงิน
ขึ้นมาขึ้นมาเออขึ้นมา
มานะแม่ดิม
ไม่เป็นไร
เออไม่บ่าวระบ่าวอยู่นั่นแหละ
เราจะมา
ขับ
เราจะมากินถ้าเรา
บ่ได้เห็นแล้ว
เกิดของคุยไปอันนั้นก็ได้
เบิดเช้าพันอะไรมื้อนี้นะ
มาหาเลย
มาทำ30ดอก
มึงไปหล่อหายังมุม
เนี่ย
พูดพูด
ได้เลยพี่น้องพอกันคลิปนะ
กำลัง